สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการบ้านดีสร้างได้ค่ะ รายการที่จะมาบอกเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับบ้านนะคะ กับปุ๋มวิทนีศรีพินิจ Living Experience Designer ประจำอยู่ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราค่ะ ซึ่งนอกจากติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของทาง SCG Home Experience แล้วนะคะ ยังติดตามเพิ่มเติมได้ผ่านช่องทาง YouTube Twitter และ Instagram ด้วยค่ะ ถ้าถามว่าการสร้างบ้านหนึ่งหลังนะคะ จะมีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง คงจะมีคำตอบว่าสถาปนิกวิศวกร แล้วก็ผู้รับเหมาแต่ว่าการทำบ้านหนึ่งหลังนะคะ มีบุคคลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นนะคะ คือใครกันบ้าง วันนี้เรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะ 1. ขั้นตอนการออกแบบ ในขั้นตอนการออกแบบบ้านนะคะ มีผู้ที่เกี่ยวข้องได้แก่ 1. สถาปนิกค่ะ สถาปนิกนะคะจะเป็นคนออกแบบเกี่ยวกับแบบสถาปัตย์และเป็นผู้ประสานงานต่างๆ ด้วยกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการทำแบบ 2. ส่วนวิศวกรค่ะ วิศวกรจะเป็นคนออกแบบโครงสร้าง และเป็นคนทำรายการคำนวณค่ะ และในอาคารที่หลังใหญ่ๆนะคะ จะต้องมีการโคกับวิศวกรงานระบบ และวิศวกรไฟฟ้าด้วยค่ะ นักออกแบบอื่นๆค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะ ถ้าเกิดมีงบสำหรับเตรียมไว้ในส่วนนี้ ก็จะมีการว่าจ้างในส่วนของสถาปนิกที่ออกแบบตกแต่งภายในหรือว่า interior หรือถ้าเกิดว่าต้องการมีงบในการจัดสวนด้วย ก็จะมีการว่าจ้างนักออกแบบภูมิทัศน์หรือว่างาน landscape ด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องของตัวซินแสค่ะสำหรับเจ้าของบ้านท่านใดที่ยังมีความเชื่อนะคะ ในเรื่องของตัวศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยควรจะมีการปรึกษาซินแสนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการป้องกันการแก้แบบหลายครั้งเนี่ยควรจะนำซินแสเนี่ยค่ะเข้ามาในช่วงเริ่มในการออกแบบค่ะ เพื่อป้องกันการแก้ไขแบบหลาย ๆ ครั้งค่ะ 2. ขั้นตอนการขออนุญาต หลังจากที่เราได้แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาแบบตรงนี้ไปยื่นขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา หรือตามเทศบาลต่างๆ ค่ะ ซึ่งแบบตรงนี้ถ้าเกิดมีการออกแบบที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการออกใบอนุญาตก่อสร้าง หรือถ้าเกิดว่าแบบของเรามีการผิดเพี้ยนออกจากกฎหมายในพื้นที่นั้นๆ จะมีการให้ปรับแก้แบบค่ะ 3. ขั้นตอนการก่อสร้าง ซึ่งจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องได้แก่ ผู้รับเหมานะคะ เป็นบุคคลหรือว่าทีมที่เจ้าของบ้านเป็นผู้คัดเลือกค่ะแต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ควรมีการเปรียบเทียบผู้รับเหมาหลาย ๆ เจ้า เพื่อที่จะได้ตรวจสอบราคาด้วยค่ะโฟร์แมนค่ะทำหน้าที่ควบคุมงานก่อสร้าง สิ่งสำคัญก็คือจะต้องเรียนรู้แล้วก็อ่านแบบก่อสร้างเป็นรู้วิธีการก่อสร้าง และแก้ไขปัญหาหน้างานได้ค่ะ ผู้จัดการงานก่อสร้างค่ะ หรือ Construction Manager หรือ CM ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นสถาปนิกหรือวิศวกรก็ได้ค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมเวลางบประมาณ และคุณภาพงานก่อสร้างให้เป็นไปตามกำหนดตำแหน่งนี้นะคะมักจะพบในบ้านหรือว่าอาคารที่ใหญ่ ๆ ค่ะ บ้านขนาดเล็กก็อาจไม่จำเป็นต้องใช้ส่วนนี้ค่ะ สำหรับช่างก่อสร้างบ้านนะคะ เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้างงานระบบน้ำระบบไฟต่างๆ หรือว่าช่างโครงสร้าง พวกนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักในงานก่อสร้างค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะว่าการสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการร่วมมือจากบุคคลหลาย ๆ ท่านค่ะ ไม่ใช่ว่าจากสถาปนิกและก็วิศวกรเท่านั้นนะคะ แต่หากเจ้าของบ้านท่านใดนะคะ ที่ยังมีความสงสัยอยู่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการทำบ้านหรือว่าการก่อสร้างบ้านเนี่ยสามารถ inbox มานะคะ แล้วก็มาสอบถามกันได้เลย หรือไม่ก็ walk in เข้ามานะคะที่ SCG Home Experience ได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากได้แบบบ้านสวยๆนะคะ มาใช้บริการในส่วนของ Living Design Studio ที่ SCG Home Experience สาขาเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราได้เลยค่ะ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆ ที่รายการบ้านดีสร้างได้ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของทาง SCG Home Experience YouTube Twitter และ Instagram นะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋มด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ ปุ๋มวิทนีศรีพินิจต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่กับสาระดีๆในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ